สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคม เป็นช่วงที่คุณจะมีความกระตือรือร้นนะคะ ตื่นตัวอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เรียนรู้อะไรได้ รวดเร็วนะคะ เรียนรู้อะไรได้ง่าย ก็สวัสดีค่ะดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคม ท่านใดที่เกิดลัคนานะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้หรือไม่ทราบลัคนาก็ดูแบบราศีได้นะคะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ก็เป็นช่วงที่ ช่วงนี้นะคะ คุณจะขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่อาจจะมีความเขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นนะคะ มีความกระตือรือร้นหรือตื่นตัวอยู่เสมอ ในการดำเนินชีวิตต่างๆ เรียกได้ว่าคุณจะมีการวางแผนเรื่องของชีวิต วางแผนการใช้ชีวิตมีเป้าหมายนะคะ ที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ สามารถที่จะ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะคะ หรือว่าตั้งฐานะตนเองให้มีความมั่นคงมั่งคั่งได้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้คุณจะดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็รักสวยรักงามนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเจ้าระเบียบด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าชาวธนูจะเอาใจใส่ในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัว เอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการกิน ดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน สุขภาพนะคะก็จะต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำการผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบเลือดตกยางออกหรือว่าการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ต้องไม่ประมาทในการขับรถขับลานะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย ก็อาจจะ ต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวหรือกับใคร หรือมีโอกาสที่มีปากเสียงกับคนใกล้ตัวหรือกับเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือมีปัญหากับญาติพี่น้องเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ จะใจร้อนใจเร็วหงุดหงิดงุนง่าน ง่ายพอสมควร ช่วงนี้ชาวธนูเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีความอดทนสูงนะคะ มีความรับผิดชอบสูงด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวธนูท่านใดที่มีบุตรบริวารอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนจากลูกจากหลาน หรือจากบริวารนะคะ ถ้าท่านมีลูกน้อง ลูกน้องอาจจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ หรือถ้าท่านมีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของท่านอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ หรือมีโอกาสที่จะ มีเรื่องเดือดร้อนจากสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้น ดวงชะตาก็ยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีธนู คุณมีโอกาสมีความโชคดีหรือเข้าไปข้องเกี่ยว หรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เช่นบ้านรถร้านค้าสำนักงานเกิดขึ้น มีเหตุให้เข้าไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการตรงนี้นะคะ หรือจะเรียกได้ว่ามีโชคก็ได้นะ มีโชคจากหลักทรัพย์ เช่นในบ้านใหม่ได้ รถในร้านค้าในสำนักงานใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน หรือท่านใดที่ดำเนินการอยู่ก็มีโอกาสสำเร็จตามที่คิดตามที่หวังนะคะ รวมไปถึงในด้านของญาติพี่น้องนะคะ ก็ยังคงเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ ยังมีญาติพี่น้อง บางคนยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของเงินชาวธนูเนี่ยเป็นช่วงที่ คุณจะมีเงินหรือมี รายได้เข้ามาแบบไม่ขาดไม้ขาดมือไม่ขาดสาย คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ หยิบจับเงินก้อน หาเงินได้มากขึ้น หรือเงินมันเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ หรือเรียกได้ว่าชาวธนูเนี่ยคุณจะมุ่งมั่นขยันหาเงินหาทอง แล้วก็มีแผนการในการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีกว่าเดิม มีการจัดการเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นก็ได้ หรือท่านใด ที่กำลังดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเงิน เช่น กำลังทำเรื่องกู้ยืมจากสถาบันทางการเงิน ก็มีโอกาสได้เงินตามที่คิดตามที่หวังเกิดขึ้น แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยชาวธนูเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีรายได้ได้ดี หาเงินคล่องหาเงินเก่ง หรือเป็นช่วงที่ จะนำเงินไปแปลงเป็นหลักทรัพย์เป็นสินทรัพย์เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการเงินก็หนึ่งเลยท่านที่มีสัตว์เลี้ยงอาจจะมีเหตุให้เสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยง พาสัตว์เลี้ยงไปหาหมอ หรือมีโอกาสมีรายจ่ายกับเพศตรงข้ามก็ได้ มีรายจ่ายกับคู่ครองคนรักก็ได้ นะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้ หรือชาวธนูคุณมีโอกาสมีการถูกโกงเงิน ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาในด้านของความรัก คนมีคู่ช่วงนี้คู่ครองจะ เอาใจมาโฟกัสที่คุณมากเป็นพิเศษ เป็นช่วงที่คู่จะนึกถึงคุณเป็นหลักนะคะ หรือคุณกับคู่จะมีความใกล้ชิดแนบแน่น แน่นแฟ้นในความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ คู่ต้องยอมคุณนะคะ ชาวธนูคู่ยอมคุณไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆคู่ของคุณก็จะเป็นฝ่ายที่มาง้อ นะคะ หรือมาขอโทษก่อนนะคะ ไม่ว่าเขาจะผิดหรือจะถูก ต่อมาถ้าเป็นความรักคนโสด คนโสดก็อาจจะเจอคนหรือได้รู้จักคนที่มี ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับคุณนะคะ หรือมีโอกาส ไปพบปะ เจอใครที่คุยแล้วมันถูกคอถูกอกถูกใจเกิดขึ้น นะคะ หรือจะแปลว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสเกิดคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกิดขึ้นกับเพศตรงข้ามนะคะ ชาวธนูให้ระวังในเรื่องของหนี้สินนะคะ หรือคดีความ แล้วก็สุขภาพร่างกาย มีโอกาสมีหนี้สินเกิดขึ้น สร้างหนี้เพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็ระวัง โรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆด้วย ก็ต้อง ดูแลตัวเองในด้านของอาหารการกินแล้วก็สุขภาพให้ดีด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ตามแต่ชาวธนูเป็นช่วงที่คุณจะรักตัวเองมากขึ้นนะ แต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะ ผิวพรรณสะอาดสะอ้านมากขึ้น คือเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองอาจจะได้เสื้อผ้าหน้าผมใหม่ด้วยเช่นกัน นะคะ ได้ไปทำผมได้เสื้อผ้าใหม่ได้ซื้อของอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ชาวธนูเรื่องงานเป็นช่วงที่คุณจะไม่ขาดงานไม่ตกงานนะคะ มีงานให้ทำ หรือไม่มีเวลาว่างจากการทำงานเลยนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษในการทำงาน มีภาระความรับผิดชอบที่เยอะมากขึ้น แล้วก็คุณจะมีความน่าเชื่อถือทางการงาน ได้รับคำชื่นชมจากงาน หรือมีเกียรติมีชื่อเสียง ในสายงานนั้นๆนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ท่านไหนที่ไม่มีงานทำลองไปสมัครงานดูมีโอกาสได้งานเกิดงาน เกิดโปรเจกต์ใหม่ทางการงาน เกิดภาระความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ เกิดจ็อบใหม่ทางการงานเกิดขึ้น ดวงโชว์มา แบบนี้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ปรารถนาในเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยก็มีโอกาสมีความก้าวหน้าทางการงานเกิดขึ้น ด้วยเช่นกันนะคะ ก็หลักๆแล้วดวงชะตามีเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ